ตอนนี้ตะลุยกินนะคะมามาที่เฮือนโบราณบ้านริมปิงค่ะมาต้อนรับเทศกาลลอยกระทงหรือยี่เป็งเชียงใหม่ที่จะมาถึงนะคะ ด้วยออเดิร์ฟเมืองค่ะ ค่ะตอนนี้เราอยู่กับพี่ตุ๊กเจ้าของร้านเฮือนโบราณบ้านริมปิงนะคะ ออเดิร์ฟเมืองที่เราได้ชิมไปข้างในมันมีอะไรบ้างคะพี่ตุ๊ก
โอ้ส่วนใหญ่ก็เป็นอาหารเมืองเหนือทั้งนั้นเลยนะคะที่บางท่านอาจจะคุ้นเคยนะคะอาทิเช่นน้ำพริกหนุ่มซึ่งก็รสจัดจ้านนะคะรสรสดั้งเดิมของทางเมืองเหนือเรานะคะอันนี้เราก็ทำเองนะคะจากนั้นก็มีผักกาดจอนะคะก็อันนี้ก็จะจอผักกาดนี่ก็เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยนะคะทั้งเด็กทั้งคนผู้สูงอายุสูงวัยจะชอบกันนะคะรสชาติออกหวานเปรี้ยวนิดๆค่ะแล้ว ลาบหมูคั่วเมืองเมืองเหนือนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นเมนูเด็ดของทางร้านนะคะค่ะ และถ้าเกิดว่าผู้ที่ชื่นชอบแหนมนะคะเราก็ยังมีแหนม โบราณนะคะซึ่ง รสชาติเนี่ยจะปรุงรสพิเศษนะคะก็มาลองชิมดูนะคะอยู่ในชุดขันโตกเหมือนกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะอาหารทางเหนือที่เป็นที่ขึ้นชื่อก็คือมีไส้อั่วนะคะกับ ไข่ต้มนะคะซึ่งก็จะมา แกมด้วย เป็นเป็นของแกมสำหรับน้ำพริกหนุ่มนะคะค่ะ
สำหรับสำหรับสำหรับบรรยากาศในช่วงเทศกาลยี่เป็งนะคะ ทางร้านมีอะไรสำหรับนักท่องเที่ยวบ้างคะ
โอ้มีมากมายเลยนะคะตั้งแต่บรรยากาศภายในร้านนะคะเราจะตกแต่งด้วยเอ่อเป็น บรรยากาศที่ทางทางเหนือเนี่ยก็จะมีโคมนะคะ ซึ่งก็สวยงามมากเลยทีเดียวนะคะรวมทั้ง ท่านที่ชื่นชอบบรรยากาศนะคะของทางเมืองเหนือเราก็มีตั้งแต่ เพลงคำเมืองนะคะ รวมทั้ง ในส่วนของประเพณียี่เป็งและที่เป็นที่รู้จักกันก็คือการปล่อยโคมนะคะเราก็จะมีเตรียมไว้สำหรับทุกท่านที่มา สัมผัสบรรยากาศในการที่จะปล่อยโคมยี่เป็งนะคะมีเตรียมไว้ให้ทุกท่านด้วยนะคะและสำหรับทุกท่านที่ ต้องการที่จะลอยกระทงนะคะเราก็มี สถานที่ที่จะจัดเตรียมท่าน้ำที่จะเตรียมให้กับท่านได้ไปลอยกระทงได้ด้วยนะคะค่ะนี่ก็เป็น โอกาสพิเศษในช่วงของลอยกระทงและที่สำคัญนะคะบรรยากาศของของเราเนี่ยนะคะมันเป็นจุดที่อยู่ติดสายยาคำซึ่งในส่วนของกระทง จากที่ต่างๆก็จะไหลมาเป็นจุดศูนย์รวมนะคะตรงนี้ด้วยแล้วก็ทั้งการจุดพลุต่างๆนะคะก็จะสวยงามมากเลยทีเดียวเพราะมันจะท้องฟ้านี่จะโอ้ ในช่วงนั้นนะคะ
สว่างวาบได้พุ
สว่างไสวใช่แล้วค่ะก็เป็นจุดที่ที่หากว่าท่านได้มาสัมผัสนะคะ ริมฝั่งน้ำปิงที่เฮือนโบราณฮิมปิงแห่งนี้นะคะ รับรองว่าท่านต้องประทับใจในรสชาติอาหารรวมทั้งบรรยากาศแน่นอนเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะหนาวนี้นะคะห้ามพลาดทีเดียวค่ะสำหรับการมานั่งสบายๆริมแม่น้ำปิงที่เฮือนโบราณบ้านปิงค่ะ